เจ๊สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะส้มก็จะมารีวิวเสื้อผ้านะคะที่ส้มนะเพิ่งซื้อไปเมื่อตอนเดือน กุมภาพันธ์นะคะตอนตอนเดือนนี้เอง เพราะว่าส้มนะไม่มีเวลาที่จะไปช้อปปิ้งนะคะ ก็เลยช้อปปิ้งทางออนไลน์ หลักๆเลยที่ส้มช้อปปิ้งก็คือใน INSTAGRAM นะคะ อย่างแรกก็คือเดี๋ยวจะมาดูตัวแรกนะคะว่าที่ส้มซื้อเนี่ยคืออะไรบ้าง อย่างแรกก็คือ นี่เลยค่ะ เสื้อ เป็นอาดิดาสนะคะตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ อาดิดาสตัวนี้นะคะ ก็ส้มซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ซึ่งเป็นทีอะไรที่แบบ ถูกมากๆอะค่ะ นี่ดูนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่ดูด้านหลังเห็นไหม หนึ่งร้อยยี่สิบบาทคือถูกมากๆนะคะ นี่นะคะหนึ่งตัว จบไปแล้วนะคะ แล้วก็ตัวที่ส้มใส่อยู่นะคะ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นกันค่ะ เห็นไหม นี่ไง ก็สามารถใส่กับกางเกงยีนก็ได้อะไรก็ได้เนี่ยก็น่ารักดีนะคะ ก็มาดูตัวที่สามเลยแล้วกันนะคะ ก็ซื้อมาจากร้านเดียวกันนะคะ เราไปแบบรีบๆเลยเนาะ ก็จะเป็น แสกตัวนี้นะคะ เป็นเดรส เป็นเดรส ไม่ใช่ผ้ากำมะหยี่ จะเป็นผ้าแบบ เอ่อ มัน เป็นผ้าดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วก็จะรีวิวให้ดูด้วยนะคะ ก็จะเป็นเดรสประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ตัวที่สี่นี่ก็ เป็นอีกร้านหนึ่งซึ่งส้มไปเจอมาเพราะว่าส้มอยากจะได้กางเกงที่แบบเป็นทรงตรงนะคะ แต่ว่าผ่าหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ย คือส้มมองว่ามัน มันสามารถใส่ไปงานได้อะไรได้ แล้วก็ มันเซ็กซี่นะ ก็จะเป็นกางเกงแนวๆนี้ ผ่าหน้านะคะ ประมาณนี้ เป็นกางเกงแนวนี้นะคะ ผ่าหน้า เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าเป็นยังไง นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ในราคา สามร้อยเก้าสิบบาท นะคะ โอเคค่ะ แล้วตัวต่อไปนะคะก็เป็น สายเดี่ยวนะคะ ตัวนี้ สายเดี่ยวมีแขนข้างออกมาด้วยนะคะ น่ารักดีเหมือนกัน ตัวนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อย สามสิบบาทนะคะ ถูกไหมคะ ถูกมาก นะคะ ซื้อคู่มากับตัวนี้ค่ะ เอ่อ ก็จะเป็น สีดำตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมือนกัน ค่าส่งก็ อี เอ็ม เอส นะคะ ห้าสิบบาท แล้วก็อีกตัวหนึ่งซื้อที่ ตัวนี้คือ ส้มอยากได้เสื้อแขนกุดเนี่ยเราหามานานแล้ว ก็คืออยากได้สีขาวใช่ไหมแต่ว่าสีขาวเนี่ยส้มเป็นคนที่มีเยอะแล้ว แล้วก็อยากได้สีอื่นมากก็เลยได้มาตัวนี้ตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาท เป็นแขนกุดแล้วก็มีกระเป๋าเล็กๆน่ารักรู้อย่างเดียวคือมันใส่อะไรไม่ได้หรอกแต่ก็ชอบมันน่ารักดีเนาะ โดยรวมเนี่ยส้มมองว่าส้มเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าไม่ได้แพงหรือว่าไม่ได้ติดแบรนด์มากมายอะเอาเพราะว่า คือส้มเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดเรา mix and match ได้เนี่ยทุกอย่างคือจบทุกอย่างคือดีถ้าเรา mix and match ได้นะคะอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะ mix and match ยังไงนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะที่ติดตามส้มนะคะในช่อง YouTube นี้นะคะมีอะไรก็สอบถามมาได้นะคะแล้วเดี๋ยวส้มจะมาทำคลิปอีกนะคะโอเคนั้นไปก่อนนะคะบ๊าย
ค่ะ นี่ก็เป็นแบบกางเกงนะคะที่ ส้มสั่งมานะคะ เป็นผ่าหน้านะคะ ใส่คู่กับเสื้อครอปนะคะ สั้นๆก็ดูสวยดี แล้วก็สะพายกระเป๋านะคะ ส่วนมากกางเกงนี้ต้องใส่กับส้นสูงนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ